ขอบคุณสามท่านนะคะ มาแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ ใครที่ยังว่างๆเนาะเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้ขึ้นไลฟ์แล้วนะคะ ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ ใครยังพอมีเวลาเนาะเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะ แต่ถ้ามีเวลาไปทำงานก็เชิญนะคะ แม่ถิ่นก็ไม่ได้ว่า ถ้าใครมีเวลาเนาะเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ก่อนไปทำงานเนาะ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะคะ ยังไม่สายค่ะ บรรยากาศเย็นเย็นสบายสบายเนาะ <coughs> เดี๋ยวเราก็จะไปเอาข้าวของก่อน เอาข้าวเอาของก่อน อยู่ที่นี่กันเนาะ มองไปฝั่งโน้นนะคะ เขาก็ทำ ใครทำอะไรเนาะ ฝั่งบ้านลุงนะก็เงียบกริบนะคะ ทำไมเปิดประตูอยู่เนาะ อ้าว ฝั่งโน้นเขาทำอะไรกัน เงียบกริบอยู่นะคะ แต่บ้านเปิดอยู่เนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเด้อค่ะ เข้ามาสองท่านสองไลค์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ฝั่งโน้นเขาทำอะไรกันเนาะ ตอนเช้าๆเนาะ เขากำลังทำอะไรกัน สี่ท่านแล้วนะคะ ขอบคุณสี่ท่านค่ะ สองไลค์ มาแล้วมาแล้วใครที่ยังไม่ไปทำงานเนาะเข้ามาพูดคุยกันก่อนเด้อค่ะตอนนี้สามท่านห้าไลค์
วิ่งไปที่เข้ามากินข้าว
ขอบคุณสามท่านนะคะมาเด้อมากินข้าวเช้าด้วยกันอีกแล้ว
เงินเต็มที่ถังเลย เห็นยังไม่พีเห็นยังเงินเต็มที่ถังเลย สวัสดียามเช้านะครับ
สวัสดีเช่นกันค่ะสวัสดีนะคะ
สังเกตดูกังหันที่ ติ้ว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 อยู่หน้าบ้านป้าคำใสนะทุกคนนะครับ